สวัสดีตอนเช้าๆ จ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายโสก็เตรียมตัว คันแต่งตัวแบบนี้ ลักษณะนี้เข้าป่าจ้าพี่น้อง เข้าป่า มื้อนี้สิไปคนเดียวจ้า เพราะว่าพี่ลาวไปทำงานเนาะ บ่แม่นไปผู้เดียวดอก ไปกับพ่อใหญ่จ้า ไปกับพ่อใหญ่ ให้พ่อใหญ่พาไปจ้ามื้อนี้ ไป มาไปลุ้นนำกันจ้าว่าสิได้บ่ นี่ออกบ้านแต่เช้าแน่จ้า กะสิบ่ค่อยมีรถปานใดเนาะ สิบ่ค่อยมีรถปานใด น้ำหมอกกะเต็มจ้า เต็มตามสายทางเนาะ
Igår mötte Trelleborg på hemmaplan i omstarten av Superettan.
ฝรั่งเขาเจ้าก็สิบ่ทันได้ตื่นดอกป่านนี้ มีแต่ยายโสนั่นล่ะจ้าตื่นเข้าป่า <laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ คนมักป่ามักดงเนาะ โอ้ยเนาะ
Snabbt kvittera och fastställde det oavgjort.
เดินทางไปด้วยกันจ้ะ ทางไปอันป่าเห็ดจ้ะ ต้องผ่านหมู่บ้านก่อนเด้จ้ะ
God morgon, god morgon. Ja, det här är Jill Johnson.
ป่าละจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ อุปกรณ์การต่อสู้ยายโสก็ได้จ้ะ มีกระถางกับมีดจ้ะ เป็นยังไงเนาะป่านี่เนาะ แต่เก่าเห็ดเผิ้งหลายหลายพี่น้องป่านี่ ได้เห็ดเผิ้งไปแกงก็สิไคเนาะ แต่หยังก็เอาจ้ะ เห็ดหยังก็เอามื้อนี้เนาะ ป่าเป็นแปนจ้ะ บุ้ย มันบ่แม่นเห็ดเผิ้งแล้วพี่น้อง เหลืองแอแฮอยู่นี่ เห็ดมันปลู เห็ดมันปลู เจอแล้ว แรกแหกหมานจ้า กลุ่มแรกแหกหมาน เนี่ย ซุ่มคืออยู่ดอก มาแต่เช้าจ้ะพี่น้อง มาแต่เช้าหมอกก็สิหลายจักหน่อยเนาะ บ่ทันได้กินข้าวง่ายเด้นี่จ้ะ ชวนกันได้แล้วก็พากันมาเลย ยังไม่กินข้าวเลยจ้ะ พุ้นนะพี่น้อง เจอแล้ว เจอแล้ว พุ้นนะ มุดอยู่นำหญ้า มุดอยู่นำหญ้า มุดอยู่นำหญ้าจ้ะ เงาเพิ่นคือแน่นแท้ล่ะ บุ้ย เสียงอันใส่กระคุกระถังดังโป๊กวะนะ มาแต่เช้ายุงก็คือสิบ่หลายปานใดดอกนะจ้ะ โอ้ย ดอกงามๆ ดอกงามๆ สวยๆ งามๆ จ้า ป๊าด ออกได้ยังดอกใหญ่พุ่นนะ เสียงนกได้ยินบ่จ้ะ ธรรมชาติ ความสุขพี่น้องเอ้ย ได้เข้าป่านี่ ยินเสียงนกเสียงหนูไปเนาะ นั่นนั่นนั่นอย่าขาดเด้อนี่เด้อ อย่าขาด อันกำลังเอาไปอัน ตำซุปพี่น้องตำซุปคือเห็ดตะไคร้นี่ไหมจ้ะ เอาไปปิ้ง เอาไปจี้ไฟเห็นไหมเอาไปปิ้งแหมเอาไปปิ้งแล้วบัดที่นี่ตำใส่บักพริกดิบแหมหอมหอมเด้จ้ะ นี่ดอกน้อยอยู่ นึ่งข้าวฮ้อนๆคุยบาดนี้โอ้ยสุดยอดเลยจ้ะ มีดก็เอามานำอยู่ดอกจ้ะแต่ว่ามันก็บ่พอสิได้อันนั่นบ่พอสิได้กินได้หยังเนาะ เอามือเอานี่ล่ะมันบ่ทันใจทันมกทันใจ เนี่ยจุ่มเดียวกันเลยพี่น้องนี่ เฮ็ดอันนี้เพิ่นเกิดก็เกิดจังซี่ล่ะจ้ะเป็นตาสะอ่อนก็จังว่า เอาไว้ก่อนจ้ะ เอาไว้ก่อน จังซี่ก็ได้จ้ะจังนี้ก็ได้ มาก่อนยุงมื้อนี้ยุงบ่ทันตื่นดอกจ้ะยุงน่ะ ตื่นสวยตัวยุง บายบายมาแล้วว้ายลืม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 โลด สิก็เอาโลดเนาะ อย่างนี้ก็เอาพุ่นน่ะพี่น้อง ตุปุตีปีตูมุตีมีจ้ะ อันนี้ออก ป่าเป็นแป้น ป่าเป็นแป้นป่าเป็นแป้นจ้ะ โอ้ยอันนี้มัน นั่นก็เอารถจ้ะ จุ่มนี่พี่น้องก็ยังสิใหญ่ไปหนาอยู่จ้ะ ยังจะโตไปหนาเอ้าเมื่อว่าสวยสุดเนาะ อันนี้ห้อยเพิ่นมาเจ็บเอาก้อนแล้วจ้ะ ข่อยเจ็บเจ้าเจ็บไปฝรั่งก็เจ็บคือกันจ้ะพี่น้อง ผู้เขาเจ้าบ่อยากซื้อเขาเจ้าก็ย่างหาเจ็บผู้เฒ่าที่เขาเจ้าอัน ผู้ที่เขาเจ้าเกษียณแล้วจังซี่นะพี่น้องตักฮอดบลูเบอร์รี่ไปขายเด้อฝรั่งน่ะ เขาเจ้าเกษียณแล้วเขาเจ้าย่างออกกำลังกายเขาเจ้าบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ จังซี่ เดี๋ยวบ่คักก็บ่เห็นพี่น้อง เขาเจ้าบ่มีแนวเฮ็ดเขาเจ้าก็ตักหาเงินหาคำไปพี่น้องต่างออกกำลังกายไปจังซี่นะฝรั่งบ้าน ฝรั่งก็เก็บเห็ดขาย ดอกนี่แหมส่วนอยู่นี่แหม ฝรั่งก็เก็บเห็ดขายตักบลูเบอร์รี่ขายจ้ะแต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ได้ลุยคักคือคนไทยดอก คนไทยนี่เลือดนักสู้จ้ะ ฉันมาสู้ว่าติว่า ฝรั่งเขาเจ้าก็หาเพราะปานนั้นล่ะเขาเจ้าก็ โอ้ยพี่น้อง เจ้าก็หาไปเพราะได้อันออกกำลังกายเขาเจ้า คนไทยนี่ห่อข้าวห่อน้ำไปกินเลย จุ่มพี่น้อง จุ่มนี้ จุ่มนี้ ขายาวๆ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อุ้ย สะออนเนาะ มาบัดนี้หมานจริงๆ สมมาแต่เช้า เลี้ยวลงไปพี่น้อง เลี้ยวลงไป แม่นบ่นี่ แม่นบ่แม่น นี่นี่ก็แม่น จกเอา จกเอา โอ้ย มุนซ้ำ มุน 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 พี่น้อง พี่น้องเอ๋ย โอ้ย ดอกนี่ อยู่เหง้าไม้จ้ะ เหง้าไม้ เหง้าไม้ สวยมาก สนอยู่ สนอยู่ มักจะเกิดนำป่าหญ้า ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิเอิ้นเห็ดหัวหญ้าเด้เนาะพี่น้องเนาะ เออ เคยเห็นบ่เห็ดหัวหญ้า เห็ดหัวหญ้านะพี่น้อง เวลาฝนตกถืกกัน อยู่นำท่งไฮ่ท่งนาเฮาหั่นแหมเนาะ คล้ายๆ เห็ดหัวหญ้าว่าเกิดขึ้นมาอันนำอันหญ้าจั่งซี้นะ สวยๆ โอ้ย พุ่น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  อันกระถางเลยสิตั้ง บ่เอา ไม่เอา ขาไม่ยาว สวยสวย พี่น้องเอ้ย มีไปหมดเลยจ้า สวยมาก โอ้ย พี่นะ จุ่มจุ่ม จุ่มบักใหญ่ จุ่มบักใหญ่ สวยมากเลยจ้า นี่จ้ะ พี่อีกดอกหนึ่ง พี่อีกดอกหนึ่ง พี่ อยู่ใกล้ๆ กันเลย ชั่ว แต่ดอกใหญ่ๆ มีแต่ดอกใหญ่ๆ จ้ะ พี่เดินหนึ่งพี่น้อง ตุปุติปิเลย ตุปุติปิเลยพี่น้อง มนขึ้น มนขึ้น เพิ่นถืกฝนเนาะ มื้อวานมื้อก่อนนี่ก็ฝนตกจ้ะ นี่ก็ย่านตกลงมาอีกอยู่พี่น้อง แฮงตกบาดนี่จักหน่อยนี่เห็ดเผิ้งหวานเด้บาดนี่ เห็ดเผิ้งหวาน เกิดขึ้นบาดที่นี่ เก็บม่วนกุ๊บเลยจ้ะ ตอนนี้อันเห็ดอันนี้เพิ่นสิเกิดตั้งหัวปีก่อนหมู่นี่ เห็ดเหลืองนี่ เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองนี่พุ้นนะ มีแต่ขามุกๆ มีแต่ขามุกๆเลย โอ้ย สะออนเนาะ ใหญ่ขึ้นเท่าใดแฮ่งดอกใหญ่ พุ้นน่ะ ป๊าด จุ่มนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 พุ้นน่ะ เต็มตีนเต็มมือดีแท้ๆ จุ่มเดียวจ้ะ จุ่มเดียว กันเอาเหลียวเห็นจังซี่พี่น้อง เบิ่งบ่คักบ่เห็นนี่ นี่ เปิดออกนี่แม่นเลยจ้ะ แม่นเลย ใช่เลยนี่ นี่อีกหนึ่งจุ่ม ก็ได้อยู่สิก็ได้เนาะ พี่น้อง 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 เบิ่ง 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 อยู่ใต้ฮ่มอันนี้ ใต้ฮ่มสนพี่น้อง นะ เหลืองเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวยายโสเก็บก่อนจ้ะ แสดงว่าบ่มีคนมาเก็บนี่ มีแต่ดอกอ้วนๆจ้ะ มีแต่ดอกอ้วนๆ มีแต่ดอกใหญ่ๆเลย มันแท้ๆ เก็บเห็ดมันนี่ สะออนมันยายโสบ่จ้า มึงเนี่ย ฮ่มเดียวพี่น้องเอ้ย ฮ่มเดียว ฮ่มเดียว พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่เลย มันเป็นงามๆ โอ้ย เอาหม่องเดียวนี่พอเลยเด้อจ้ะ พอกินเลยจ้ะ พี่น้อง เก็บ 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 ยุงก็บ่มีจ้ะ มาแต่เช้ายุงนอนยังบ่ทันได้ตื่นจ้ะ สมน้ำหน้าบ่ยุงนี่ บ่ได้กัดคนเลย คันบ่ายๆ มานี่ว้าย วุ่นวันวุ่นวัน อุ้ย เห็ดก็หลาย เห็ดก็หลาย เอาละจ้า คลิปบัดสิยาวโพดเนาะ คลิปนี้ยายโสก็สิขออนุญาตอวยกลับก่อนเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบจ้ะ ขอบคุณผู้ที่ให้เข้ามาให้กำลังใจยายโสทั้งใหม่และเก่าจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้า พู้นรถจอดอยู่พุ้นจ้ะ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every